ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ศิษย์เอกของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ท่านในคาถาบทหนึ่ง เรียกว่าคาถามนเงินล้าน สัมปจิตฉามินาสังสิโมพมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติพมาจะมหาเทวาพิลาภาภวันตุเมมิเตพาหุหติ พุทธามาอุนโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทิโยพุทธสมานีมามาพุทธสสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ หลวงพ่อปานท่านบอกว่า สวดเป็นประจำ ของข้าวสารจะไม่ขาด ข้าวสารจะไม่ขาดครัว ของจะไม่ขาดหม้อ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกสวดเป็นประจำ ต้องมีเงินล้าน สวดบ่อยๆต้องมีเงินล้านเสมอเสมอต้องมีเงินล้าน เพราะสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ขึ้นชื่อว่าสิ่งต่างๆที่มีเหมือนสิ่งที่ปลุก ให้เกิดบุญขึ้นในใจ มันจะทำให้เรามีความสุขเสมอเสมอ วันหนึ่งต้องมีได้ เชื่อว่าทั้งหลายต้องมีสวดบ่อยๆนะ เป็นที่มาของเจ้าของ ผู้มีความศรัทธาในวันนี้ แดง การบัญชี ตอกลงหมูข้างวัดไตรมิตรวิทยาราม ทำบัญชี ข้างตอกลงหมูเนี่ย สวดคาถาบทนี้เป็นประจำเลย สวดเสมอเสมอเสมอ ได้เงินนิดนึงก็เอามาร่วมทำบุญ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2564 มีต้มโคล้งปลาดุกทอด ต้มโคล้งนี่ทำยากนะ ต้องเอาหอมเอากระเทียมเอาพริก ไปคั่วซะก่อน เอามาโขก ด้วยขิงข่าตะไคร้ ใบมะกรูดโอ้ก็จะเป็นต้มโคล้งได้ แล้วก็มันจะเกิดรสชาติอย่างหนึ่งก็คือว่า แซ่บ เผ็ด ไปทั่วปาก ใครที่ชอบรสชาติเผ็ดๆนิดๆมีข้าวสวยหน่อยๆรสชาติพิษ รสชาติความเผ็ดก็จะลดไป แต่มันยังมีรสอร่อย เกินง่าย นอกจากนี้แล้ว คนทั่วไปนิยม ไข่ เจียว ผสมหอมผสมหมูสับ มีน้ำปลา มีกระเทียม มี พริก หั่นนิดๆพอเป็นกระสาย รสชาติดีนะ น่าอนุโมทนา นอกจากนี้มี เปียกปูนสด อร่อยมากเลยนะ เปียกปูนสด ถือว่าทำอย่างสุดยอดเลย ต้องขออนุโมทนาสาธุการแดงการบัญชี ตั้งใจทำให้ดีที่สุดในวันนี้ น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนาสาธุการ การที่จะสร้างบุญกุศลได้เป็นเรื่องยาก เป็นเรื่องลำบาก ยามเศรษฐกิจอย่างนี้ แต่ว่า ท่านมีใจเป็นบุญอยู่แล้ว เป็นพุทธศาสนิกชนอยู่แล้ว ปรารถนาบุญกุศลอยู่แล้วตั้งใจทำดังกล่าว จึงต้องขออนุโมทนาสาธุการยิ่งนัก สิทธิมัตถุสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุอิทังพลัง เอตัสมิงรัตนตยสมิงสัมปทานเจตโส ขอสิ่งที่หวัง ขอสิ่งที่ต้องการ ขอสิ่งที่ปรารถนา จงสำเร็จ กับแดง การบัญชี ขอให้ ไม่มี ผู้ติดหนี้ ไม่มีคนภัยไม่มีคนพาล ทำไงสะดวกสบาย และประสบความสำเร็จ ทุกครั้ง ทิวิปิปัสสะพะเงินทองไหลมานะชาลีติ